โอ้โฮ
โอ้
ลมแรงครับ ลมแรง
ไม่ใช่สิง
ลมแรงครับ
น้องโอเคไหมน้องไม่ง่วงเนาะ
น้องง่วง
น้องมาแต่เช้าอ่ะ
อ่ะเต้สิงโตค่ะวันนี้ได้ฤกษ์บวงสรวงแล้ว
ครับผม
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ยังไงบ้างครับบรรยากาศวันนี้บวงสรวงแล้ว
โอ้โฮ ก็อบอุ่นมาก ๆ เลยนะครับ ก็ไม่ได้เจอพี่ ๆ ทุกคนมานานมากนานมากครับ
นานพอสมควรครับ
ก็ดีใจนะครับที่ อ่า ได้กลับมา อ่า เล่นซีรีส์อีกครั้งหนึ่ง
ต้องบอกว่าจริง ๆ แล้วเหมือนมัน บรรยากาศมันพาตื่นเต้นมากพอสมควร เพราะว่าเหมือนเราห่างเหินจากอะไร การทำงานตรงเนี้ยค่อนข้างนานพอสมควรเหมือนกันครับผมต่างคนก็ต่างเก็บตัวอยู่ที่บ้าน
ใช่ อาส ใช่ครับ ก็เพิ่งสัมภาษณ์แบบไม่ออนไลน์ครั้ง แรก
ใช่ ปกติก็จะเป็นไลฟ์ หรือว่าเก็บเป็นอัดคลิป อะไรอย่างเงี้ยครับ
ๆครับผม ครับ ก็ อ่า ขอบคุณพี่ ๆ ทุกคนนะครับที่มาร่วมงานบวงสรวงในวันนี้นะครับผม แล้วก็ อ่า ก็จริง ๆ จริง ๆ จะต้องเปิดกล้อง
ก่อนหน้านี้ครับผม
ก่อนหน้านี้แล้วครับ แต่ว่าด้วยสถานการณ์ก็อาจจะต้องเลื่อนออกไปด้วย อะไรอย่างเงี้ยครับผม
แต่ก็เราก็จะพยายาม พยายามถ่ายทำให้ทันเวลา แล้วก็ on air ให้ทุกคนได้ดู แล้วก็ให้ได้เห็นผลงานที่มีคุณภาพมากที่สุดแล้วกันครับผม
ครับผม
อ่านบทแล้วเป็นยังไงบ้างคะเรื่องราวของใส่รักป้ายสีมันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างคะในเรื่องนี้
ก็อย่าง อย่างของเต้นี่ก็ อ่า เซอร์มากครับผม เห็นอย่างงี้นี่ในเรื่องเซอร์กว่านี้ เยอะ ครับ แล้วก็คืออ่านครั้งแรกก็ชอบเลยนะครับ ก็แบบ คือรู้สึกเป็นตัวเราดีนะครับ ก็ที่แฟนคลับก็เคยให้ ให้แฮชแท็กว่าเต้ติสชีวิต low tech นะครับก็คือ
อา ๆ ๆ
ก็คือในเรื่องนี้ก็คือใช่เลยครับผม ใช่ ก็อ่านแล้วแบบ คืออ่านครั้งแรกก็รู้สึก อ่า ชอบตัวละครมาก ๆ เลยครับ
พี่สิงห์อะ
ก็จริง ๆ แล้วตอนแรกอะคิดว่าตัวละครเนี่ยจะห่างจากตัวเองพอสมควร แต่ปรากฏว่าพออ่านแล้วก็ทำการบ้านเกี่ยวกับตัวละครไปแล้วรู้สึกว่า จริง ๆ แล้วตัวละครเนี่ยมันใกล้เคียงกับความเป็นสิงห์ค่อนข้างเยอะ พอสมควร
อา
เลย ยิ่งโดยเฉพาะความรู้สึกของการรักเด็ก อะไรเงี้ยครับผม
อ๋อ
<chuckles> รักเด็ก
เป็นตัวเราเลยใช่ไหม
อ๋อเป็นตัวเรา
เป็นตัวเรามาก ครับผม
เออรัก
จระเข้ก็คือเรา
ใช่ครับผม
เป็นคนรักเด็กมากครับ
เป็นคนรักเด็กครับผม แล้วก็ อ่า เป็นคนที่ทำอะไรเนี๊ยบอยู่ตลอดเวลาครับผม
อา
แล้วพออ่าน อ่า บทไปทั้งหมดแล้วเนี่ยมีความรู้สึกว่ามันจะต้องออกมาสนุกมากแน่ ๆ ถ้าเกิดว่าเราแบบ <tsk> ได้เล่นด้วยกันครับ
มีฉากฟินๆเยอะไหมคะจากการที่แบบดูดูแล้ว
มีฉากตีกันเยอะไหมดีกว่าครับผม <chuckles>
<chuckles> ฟินก็มี ฟินก็มี อา
มีครับ มีครับมี
ก็ตอนแรก ตอนแรกนี่คือแบบ จริง ๆ เรายังแบบไม่ ก่อนหน้าเนี้ยเรายังไม่ได้เจอกัน อะไรเงี้ย แล้วก็เคยเคยติดตามผลงานของ
ใช่
ของน้องสิงห์ อะไรเงี้ยครับ แต่ก็แบบยังไม่ได้มีโอกาสร่วมงานกัน อะไรเงี้ย ตอนแรกก็เกร็งเหมือนกันว่าแบบ <tsk> เฮ้ย เรา เราแบบประหม่าเหมือนกัน อะไรเงี้ย แล้ว แต่พอจริง ๆ พอ พอได้แบบเวิร์กช็อปได้อะไรอย่างเงี้ย ก็น้องเก่งมาก ๆ เลยครับ แล้วก็ คือเหมือนเวิร์กช็อปไปได้เร็วมากๆเลยเนาะเร็วกว่าที่คิด
ใช่ครับมมีความรู้สึกว่าพอ จริง ๆ แล้วรู้จักพี่เต้มาจากการที่พี่เต้อะอยู่มหาลัยเดียวกับเรามาก่อน ก็คือม.เกษตรมาก่อนนะครับผม
ใช่ครับ
แต่ว่ายังไม่เคยได้ ได้ร่วมงานกันเลยนะครับผม พอได้มีโอกาสมาร่วมงานกันแล้วปรากฏว่าจริง ๆ แล้วผมกับพี่เต้เป็นคนประเภทเดียวกัน
อ่า
ก็คือเป็นคนค่อนข้างแบบ มีมีความโลกส่วนตัวสูงพอสมควร
คือคือ คือตอนไปเวิร์กช็อปเขาก็จะมีแบบว่าให้ให้คุยกันว่าแบบจริง ๆ แล้วตัวตนเราเป็นยังไงหนึ่งสองสามสี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบปรากฏว่าเอ้ยเหมือนกันหลายอย่างมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็รู้สึกว่าเออมันจูนกันได้เร็วมากๆครับ
ใช่ เหมือนมากครับผม <laughs> ผมชอบความ dead air
เออ
หลายคนบอกเคมีเข้ากันมากเลย ตั้งแต่ยังไม่ยังไม่ได้เห็น teaser ยังไม่ได้เริ่มถ่ายด้วยซ้ำรู้สึกไงบ้าง
ก็เดี๋ยวรู้สึกดีนะครับ ตอนแรกก็แอบกังวลเหมือนกันเนาะ
กังวลครับ
เออแต่ดูแบบแฟนคลับน้องสิงห์ก็น่ารักนะครับให้ก็เขาก็แบบมาให้กำลังใจให้อะไรอย่างเงี้ยครับตอนแรกก็ว่าเฮ้ยแบบเรามาร่วมงานกันจะมี feedback ยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าแฟนคลับของของพวกเราก็คือแบบน่ารักมากๆ แล้วก็แบบโห support เต็มที่อะไรเงี้ยครับโดยโดยเฉพาะที่เต้นี่คือเอ่อหนีเข้าป่าไป <laughs> หลายเดือนครับแฟนคลับก็แบบหาตัวไม่เจออะไรเงี้ยก็ได้ออกมาอ่ารับบทอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
อันนี้เรียกว่าฝากตัวกับแฟนคลับของกันและกันเรียบร้อยใช่ไหมคะ
ก็
ให้เห็นใน Twitter ไปเยอะเหมือน เหมือนกันแล้วครับผม
ใช่ครับฝากตัวแล้วครับเขาบอกว่าอย่าอย่าพากันอย่าพากันเข้าป่า
อย่าพากันหนีเข้าป่า
<laughs> นี่ก็หายเหมือนกันนะ
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวพากันเล่นเกมก็พอ
เออ
อ่ะฝากแฟนๆหน่อยค่ะ
ครับผม ก็เรา สอง คนนะครับ ก็ขอฝากซีรีส์นะครับ สายลับป้ายสีนะครับผม รับรองว่าน่ารัก แล้วก็มันเป็นบทบาทที่ค่อนข้างท้าทายเราเหมือนกัน เพราะว่าอย่างพี่เต้เนี่ยก็ต้องไป
ใช่
อ่า เวิร์กช็อปเกี่ยวกับการวาดภาพนะครับผม
เวิร์กช็อปหลายอย่างมากๆ
ส่วนของผมเนี่ยก็ต้องเวิร์กช็อปตัวละครค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยเหมือนกันนะครับผม แล้วเราก็ สอง คนก็เชื่อว่าเราจะทำออกมาให้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้
ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับก็อ่าบรรยากาศตอนนี้ก็เครียดๆนะครับก็เป็นซีรีส์อีกหนึ่งเรื่องที่อ่าเบาสมองนะครับแล้วก็น่ารักๆนะครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราแล้วก็ทีมงานทุกคนด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะครับ